สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Plant vs Zombies อีกเช่นเคยนะคะ ดูซิวันนี้มีฝูงซอมบี้รอจะมาบุกเราอยู่นะคะ มีซอมบี้ยักษ์ด้วยนะเมื่อกี้เห็นแวบๆ ทีนี้ด่านนี้เราก็ไม่สามารถเลือก ต้นไม้ที่เรามีในสต็อกได้นะคะ แล้วแต่สายพานทางฝั่งซ้ายจะประทานอะไรมาให้นะ ซึ่งก็ช้ามากเลยไม่รู้จะปลูกทันหรือเปล่า แต่ก็ต้องลองดู แดงๆนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะ เหมือนดอกกุหลาบเหมือนดอกไม้อะไรสักอย่าง นะส่วนไอ้เจ้าสีเหลืองๆเขียวๆนั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่น่ารักดีนะคะ อ่ะปลูกเข้าไปดูมันเข้ามาแล้วโอ้ยปลูกไม่ทันเลยอ่ะ เริ่มเข้ามาเยอะสายพานส่งของมาให้ช้ามากเอ้ยแถวล่าง เฮ้ยอุ้ยทำไมมันตายง่ายอย่างเงี้ย เจ้าดอกไม้สีแดง แถวล่างเราไม่มีประการด่านสุดท้ายรวมถึงแถวที่3ด้วยก็ไปแล้ว แถวกลางกับแถวล่างสุดนะคะของเราไปแล้วนะไม่มีรถไถเป็นประการด่านสุดท้ายในการป้องกันซอมบี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วละคราวเนี้ย เก็บของก่อนกระสุนอาก้ายิงไปอ้าวตายละใช้ผิดแถวยิงไม่เอ้ยอะไรไก่น่ารักเชียว เฮ้ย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 ทำไมมันเอ้ยมันฆ่าต้นไม้มันคือไก่ซอมบี้ เฮ้ย ไอ้ยะ สาระวังเจ้าซอมบี้แทบตายมาแพ้ไอ้เจ้า ไก่ซอมบี้ตัวจิ๋วนี้นะคะตายละ โอเครอบที่2เราต้องระมัดระวังไอ้เจ้าไก่ซอมบี้ให้ดีๆนะจะไม่หลงกลมาอีกแล้วจะว่าไปเจ้าซอมบี้นี่ก็ฉลาดไม่ใช่เล่นนะ มีทุกรูปแบบเลยนะ สายพานส่งของมาให้หน่อย จะได้ปลูกได้ทัน คุณช้ามากเลย ยิงเข้าไปลูกยิงเข้าไปมันกำลังเข้ามา ยิงเข้าไป เฮ้ยแถวล่างเอาอีกแล้วเผลอไม่ได้ อะไรอะซอมบี้อ่านหนังสือพิมพ์ได้ด้วย แหมเดินไปอ่านหนังสือพิมพ์ไป เอาเร็วๆสายพานส่งของมาให้ค่ะ เร็วๆแถวล่างแถวล่างมันกำลังคลืบคลานเข้ามา ตายแล้ว แถวบนก็ กำลังจะมาอีกเช่นเคย อุ้ยทำไมแถวล่างมันทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ยตายตายตาย อ้าย ในที่นั่นไง แถวล่างไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ ไม่มีประการด่านสุดท้ายรถไถเราไปแล้ว ต้องระวังแถวล่างด้วยนะ โอ้ย ทำยังไงดี สายพานส่งของมาเร็วๆ เก็บของโอเคกระสุนอาก้า เก็บตุนเอาไว้ เฮ้ยมาละเจ้าไก่ซอมบี้ฉันไม่หลงกลแกหรอกคราวนี้เจอกระสุนอากาของฉันเข้าไป เป็นยังไงล่ะตายเรียบ เฮ้ยเก็บของก่อนกระสุน โอเคเก็บเหรียญด้วยโอ้โหเก็บของก็ต้องเก็บซอมบี้ก็ต้องระวังนะ เอ้ยเก็บอีกดีมาก มาอีกเร็วๆของ จะปลูกทันไหมเนี่ย โอ้โหมีทุกรูปแบบเลยซอมบี้ ตั้งแต่ไซส์จิ๋วยันไซส์ยักษ์เบิ้มนะเฮ้ยเฮ้ยตรงแถวกลางกระโดดเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ไอ้เจ้า ซอมบี้หัวแดงอ่ะโอเคฆ่ามาได้แล้ว แถวกลางโอ้โห ดูสิ มันตีต้นไม้ตายไปหมดเลยไม่ว่าจะปลูกอะไรมันก็ตีตายเอ้า ตายแล้วเหรอเออดีจังเลย โอ้ยซอมบี้เฒ่า ซอมบี้เฒ่าก็ตายแล้วด้วยมีอีกไหมเนี่ย มีสิมาสิมาอีกโอ้ โอเค ในที่สุดภารกิจในการต่อสู้กับซอมบี้ก็สำเร็จนะคะครั้งนี้ ถึงแม้จะเป็นต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะ แต่ก็สามารถสู้กับเจ้าซอมบี้ตั้งแต่ไก่ซอมบี้ตัวจิ๋วไปจนถึงซอมบี้ยักษ์ได้เลยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะเพื่อติดตามข่าวสารของช่องและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ